สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขสุขคนเนาะมื้อนี้เฮาก็มาเล่นกับน้องน้ำพิง มาหาน้องน้ำพิงเนาะมื้อนี้เนาะ
เย้บุญเฮลูก
จ้าเอ๊ะ หาน้องน้ำพิง
ไปไปไป
มาหาสบุญ
บาย
สบุญเพิ่นก็เพิ่งมาจากข้างนอกเนาะสุดเอ้ยลูกสาวข่อยหู้งานเลยเดี๋ยวนี้
โดยสบายดี แม่น งาน
ยัง กับป้าจอยเนาะ มามาพ่อพอดีเพิ่น
มาพี่มาพี่อยากกินพี่
นี่กินพี่
มาพี่กินพี่
ไปแล้วไปแล้วลูก
อืม
เงียบไปไปป่านเงียบไปอะไรก็มีถุงไทยใช่ รถใช่นะ เออกี่ไปใส่รถจักรไปนะ
ไปใช่
แต่ว่าเราหน่อยเข้าห้องอยู่
สิฮอดบ้านแล้วสัตว์ป่าจะมีบ้านใหม่แบบพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม ว้า
หาเสียเงิน
เดี๋ยวพาไว้น้องน้ำชายก่อนน้องน้ำชายมันยังมาขึ้นมาแต่โรงเรียน
เดี๋ยวมันจะมานี่บ่ อ่ะคือยันออกลูกแม่ให้กาดได้เนี่ยนี่ยันออกได้
อืม
กาดจีนะเกียรติกรรมหน่อยคอยนี่
เออมึงไง ยันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
เกียรติกรรมหน่อยนี่นะกาดนี่ นี
กันไม่หยอกน้องไม่หยอกน้องลูกจ้าเอ๋
่
จ้า
หอมน้องก่อนหอมน้องก่อนลูก
จ้า
หอมน้องก่อนเธอเป็นเอื้อยไงได้ เอื้อยไงได้ไง มาพี่ลูกมาพี่เหยียบเหยียบขี้ไก่นะฮะ ไปเด็ดผักมาให้ป้าจอยบ่
เออ เสียงรถ
โอ้ย ผักกะเพราว่ามันใจอ่ะ
เด็ดกะเพรามาให้อันป้าจอยบ่
เออใส่ชุกี้
ดมมึงดูหอมมาจ้ะฮะ
ไม่อ้วนนะ
น้ำพิงนะ น้ำพิงนะน้ำพิงอยากกินบ่รู้บ่อยากกินอยู่บ่
แต่ทอดมันบุกินยันตุ้ยไปจ้ะ
อยากกินอยู่บ่
แจ้งบ่แจ้งบ่
นี่อ่ะ
แจ้งอยู่
แจ้ง
อยากกินอยู่บ่หายิ้มได้เยอะ
หน้า
ยังอยู่เว้ย
หน้าอันว่าดำๆก็เป็นหน้าขาวกล้องเหี่ยวทองไหม
อยากตีคนเลย
แต่กล่องจะต้องดีที่สุดได้นี่
นะ
อืม
สบาย
กล้อง
สบายอิ่มแล้วล่ะ
กินแล้ว
วิ่งมาได้
เอาบ่อาจารย์บ่เอาบ่จะมาให้
จะได้ติ๊กได้ถูกนะ
เอาอยู่ พระเจ้าพระเจ้าเดี๋ยวมาให้
มาให้อยู่
นะเลิกเนาะ
ไปไปให้อยู่
น้ำพิง น้ำพิงคือจ้าเนี่ยไปยุ่มผมให้ลูกนี่
เสียงรถ
ฝนตกบ่
ฝนตกบ่
อ้าวอันนี้
สบายแก้มหนังเข้มนะ หนังเข้มตากไว้เถอะมาเร็วเด้อ
คือต้องใส่กันจังซี่อันนี้
โอ้จักไปมาจักไกลพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าจริงบ่ได้มีได้ข่อยมานะบ่ได้มีจักตัวเลย
เนาะลูก จากมาทางใดเนาะ
แม่น มาทางไหน
มาคนอื่น
มีแต่คนมาของคนอื่น
ไอ้แต่หมาของคนอื่นอันนี้น้ำพิง
หลานสาวยังมาเลิกแต่เฮียนอยู่
อ้าวฝนตกพอแดดออกป่านี่อาเจน เอามาเฮือนมาหอดเฮือนลีลีอันนี้ไม่ได้ไปใช้อยู่เฮือนหาหนาหัว ยิ้มเป็น
ผักกะหล่ำมีอะไรยายจอย
เป็น ยิ้มเป็นเป็นอยู่ลูกเอ้ยอ่ะ
ไอ้
มา
อารมณ์ดีอลีอันนี้
บุญเจ็นกันยัง
เอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
บ่ลูก อารมณ์ดีอลีฮ้อนแดดเลยได้ลูกเอ้ยอันนี้ ฮ้อนแดดบ่
บอกมันยางมากเลยข้างใน
ฮ้อนแดดเนาะอ่านเออแม่มาจอย
หอยก็อยากกินอยู่แก้ยากครับ
คนจองเดือนอันนี้ คนจองเดือนยิ้มเป็นๆนะนี่
เอาไม่อีกนะใช่ไหมอีกตัวเด้
ว้าย
เฮ้ยก็เตียงคักแบบนี้เนาะ
ก็หันหันหน้าเพิ่นมาพี่เสือทอง
ฮะ
เขาว่ายิ้มมันแป้นเพิ่นเงี้ยว่าเออ่
นี นี่นี่นี่พ่อแม่พี่น้องหารเพิ่นกันเพิ่นกันนำเฮาคือกัน
No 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 no
ถ้าแดดซองหน้าเรา
หานเนาะลูก ทิ้งทิ้ง
แม่งเนี้ยแม่งเนี้ย
แดดแดดแดดมันแดดพ่อแม่พี่น้องมันแดด
โอ้ย กินบ่ได้ดอกนี่หอยนี่
มันแดด
แกะบ่เป็นหอย บ่เป็นดอก
ฮะ
หอยนะแกะบ่เป็น
มันมันมันบ่อ้าบ่นะ
เอาเอ้ย
อืม
มันต้องต้มต่างหาก
ขอบคุณด้วยจะไม่เจ้าเจ้าให้ข่อยอีกแล้ว ใช้สากเจ้าเนาะ
โอ้ยยะยะยะเพิ่นเพิ่นเอาแมงอะใส่บ่ แมงยังนะลูกแมงยังนะ
ยัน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 หมูทาเพิ่นยาก
ยันนี่แมงยังอะนะลูก
ให้เห็นบ่เอาไม่ผ่านเบิ่งในท้องเลย
แมงยังแมงยัง
มีกระดาษช่วยคนได้แค่นั้น
แมงยังอะนะ
มีอี
แมงอี
เออแมนแมน
ให้เห็นโทรศัพท์ข่อยป๊าบตะเบิ่งหาไม่กิโลอยู่นี่จะนั่งมุนไปแล้วนี่
เอา โอ้ย ตายแล้วเนาะบ่มีเงินชื่อเล่นแหละ
เดี๋ยวนะนี่นี่ มีใส่ไปท้องเนาะ
ป๊าบแม่นดีพี่น้องไอ้แตกแล้วนี่นะ
อ้ายบัดนี้บ่มีเงินซื้อให้เพิ่นบัดนี้เนาะโอ้ยพี่น้อง
อ๋อ อุ้ ย
เป็นไดเด้อบัดนี้
ดูแดดนี่
ใจได้สะท้อง
ตาตาวิวนะ
ไปหาเงินมาได้อยู่ได้บ่
เงินสิใช้ยังบ่มีอยู่ ว่าสิมายืมนะเพิ่นแหละ คนละหาสิบเจ้าพันกเอา ก็ได้ไป ซื้อกัน
ชื่อจะกินให้น้องสะทิดบ่
น้ำไม้ต้มมาจำแจ่ว
อ่ะพอได้ใส่กินได้
นะลูกว่าว่าชื่อชิ้นหมูกะ
อาจารย์น้อยนะ
จะเป็นหมูทอดไหม
โลนึงกะเจ็ดสิบผูโอ้บ่ไหว
พอได้กินได้
เจ็ดสิบบ่เลยนี่
บ่ไหว แม่น โลเจ็ดสิบได
พอว่าอยู่ขอตก้อัพแล้วบ่อยู่ยังเครื่องของบ่จักเลย
เอาเอาตูดไปนะ อายมันอายมัน
ปลาบ่เคยจะกินน้ำมันปลา
ปลาเนี่ยปลา
ตอนถ้ามานั่งตะกี้ตะบอกคือบ่แดด
เป็นน้ำเจ้าผ้านี่มาจาก
เอานั่งไปนั่งมาคือแดดอันนี้เนาะน้องพิงเนาะ
ใช่ไหมอีกด้วยลูก ไหน
เดี๋ยวเริ่มส่งเลย
จิ้มได้ไหมนี่ เนี่ยมาเด้อมาเด้
งามบ่นี่
อ
แต่มากับเด้อมาเด้อแต่ว่าอุ้ยไผแม่
คนงามบ่นี่ยันปึ้งปึ้ง
ห้องมีมารยาทนะจังไงวะ
มา
ทอดรถเลยเถอะฟังเลย
มา ออกมา
มันเดียวนะ
ออกมาเพิ่น
บุญเฉียนนะบ่บุญเฉียนมาใส่
เพิ่นเพิ่นบ่เห็นเนาะลูกเนาะออกมาเนาะ ออกมาเนาะเพิ่นบ่เห็นได้ลูก
กินข้าวอะไร อ้วนจัง
เพิ่นบ่เห็นได้ลูก
คือหอมหอม
เพิ่นบ่เห็นได้เจ้านอนอยู่
แซ่บอยู่ได้นัวได้งาน
ไป เอาไปเชื่อกับปันปันเพิ่นว่าเฮ็ดบ่แล้ว เพื่อนชื่อแท้นี่นะมีสาวพอดีปันปันซ้ำแท้
เอาเฮ้ย รถก่อยแล้วว่า
เด้อเด้อเด้อเย็นเลยนมใช่ใช่ไหมเยอะ
จริงจริงจริง
ป้าปวดขึ้นลูกหลานนี่
จริงจริงจริง
เรื่องเรียนเพิ่นมาพี่บอก
มา
บ่ลูก
เอ้ยเต้ตอนอ้ายลูกอ้ายอ้ายอ้าย
ยายไปเป็นหน้า
อ้าย
มากินข้าวอยู่พี่
ว่าน้ำพิง ว่า ว่านอนบ่อยู่เฮือนนะอยากไปถ่ายคลิปบ่
มานอน
ฮะมาเพิ่นเบิ่งเรื่องใหญ่เพิ่นนี่ก็ได้เอ้ยเอ้ยหอมน้องแน่ อุ้ยแต่บ่แม่นอันนี้
อย่าเฮ็ดอันนั้นลูกหลาน
เออน้องนอนนะมันฮอนแดดได้ลูกยัด
มาพี่อ้วนมามามาเจ้ากินหมูอันไปมาขอจะอุ้มมา
ยัด คือมืดบ่
บ่มืดเจ้านั่งไกลพี่จะมานั่งพี่จะอ่ะ
บ่มืดบ่ จันว่าจัน อยากยืนได้คนนี่มึงแน่ยกคอกระแดกระแดอยู่
ไอ้วะ
บอกมึงแน่
ล้างมือก่อนเด้อขอจะมาอุ้มลูกข่อย
ไอนึกว่าไอดูกินถึงแล้วก่อน
มาลึ โอ้โย มาเฮือน
เออ
อ้าวมาหอดแล้วมาหอดแล้วหอดแล้ว
ไอดูไอดู
น้ำพิงน้ำพิงอันนี้ บริอุ้มเพิ่นแต่เฮิงเลยได้อันนี้มึงแน่จนเพิ่น จนเพิ่นตีแปะแปะอยู่บัดนี้มาบัดนี้
ตามเพลง เออ
เอ้าเอ้า
ลืมเลย
อ่ะมึงเนี่ยยกข้อขึ้นเองเลย
ได้ มากินข้าวแล้ว
เอ อบ่า โอมาโอมา อู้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  บ่ เจ็ดคือน้องวิวตอนยังน้อยบ่หมุนกับแค่นอนบ่
เดี๋ยวนี้แห่นอนเฉย
ฮะที่หมุนกับแค่อยู่บ่คนนี่ ฮะ หมุนอยู่บ่คนนี่ หมุนเขาแค่อยู่บ่คนนี่ฮะ
ไป วุ้นเส้นอีกอันแบบลวกกันเร็วๆเนาะ
แม่นแล้ว โอ้ย
เล่นเล็บหลังป้า
ดูใช่ไหมลูกชาวข่อยนี่
ในเสือเขาต้องแค่นั้นเข้าไป
เอาแพงป้าก็ดู
แหงป่าดูฮะ เพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นอยากหนีได้นะ
ขอจุก่อน
เออ
ยอมกันเดี๋ยวนมมือก่อนนมมือยอมยอม
ขอโทษกัน
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษขอโทษ
ไม่ใช่ลูกสบายบ่บ่จะคำมาขอโทษ
เจออย่างเดียวนี่
จักอยู่วัดอีกเฮ็ดแต่พอเบียเฮ็ดก็จ้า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 
นี่ อันนี้อันนี้ วิวไปเลยขอโทษ
อ๋อ อย่างนี้มันช่วยน้ำได้ดิ
อย่าโทรศัพท์ป้าได้
กินบ่นี่กินบ่กินบ่นี่
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวใช่
กินบ่จิ้มจุ่มนี่
มามา จะกินเลย
งามบ่ลูกงามบ่
อ่ะ
งามบ่
อ่า สาวล่ะข่อย
อ่ะจะกินนมมาจ้ะ
สบายน้องชายเจ้านะ
เฮ็ดหยัง
ข่อยเอาลงสตอรี่เราว่าว้าวเราชวนชวนเพิ่นไปนะ
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
ใช้ป้าจ้อยกินหอยบ่ได้บ่
แจ้งว่าไรเพิ่นเนาะ
หมดจ้ะ หอยต้องต้มใหม่เลย
เอาอันนี้ต้มเดี๋ยวบ่ซะ
ยัง
ยังไม่ต้ม
เขาต้องเอา
แน่น่ะตอนทำต้ม
ข้าวนี่ออกกัน แล้วเอาน้ำมาต้มใหม่ หอยจ้อยจอย
จ้อยบ่
หอยเพิ่นซื้อมาแต่รถเด้อแต่บ่ได้กิน
โอ้จำพวมจังจ้อยแล้ว
บ่แต่ว่า ผมแช่ช่องฟิตไว้นะ
อ้าแต่วงในใส่เกิดไม่ท้องนะพุ่น โอ้ยลมปากแตกเนาะโอ้โห
เจ้ากินบ่ได้ดอกลูกหลานเจ้าบ่ต้องแนมดอก
ปลาหมึกได้เนาะ
แม่
แม่นปลาหมึกบ่ได้ซีฟู้ด
โอ้ยสปันของห้องน้ำพุ่นอ่ะ
อืม
โอ้ยลูกหลานแม่ก็
เออของห้องน้ำ
โอ้เราอ่ะ
ของห้องน้ำบอกก่อนของห้องน้ำ
เออ เอานอนนะลูกอ่ะ
ของงามด้วยสปานของงามเด้อมาแล้วย่านแมวเด้อ
อันนี้ อันนี้เพิ่นผสมที่ได้เนาะ
แม่น
เจ้าคือบ่ผสมเนาะ
น่ะตัวแซ่บน่ะ
บ่ ไปกินน้ำจิ้มสุกี้อยู่ก่อน
อืม
อุ้ยไป
ลูกหละ
มากอะ
เราให้ต้มที่นุ่มเนาะหมูเนาะ
แม่นพะย่างข่อยบ่มัก
ต้มมันแข็งบ่
นุ่มนุ่ม
แม่น หมอน้องน้องสกี้เพิ่นได้นี่
บ่
<laughs> ข่อยบ่มีหมอ คนเฮือนเฮือนเราเอิ้นเฮือนบ่ง่ายแต่ว่าบ่มีหมอ
ยังน่ะลูกบ่มักคนนุ่มบ่ลูก
เนี่ยนะ
อ๋อเป็นบ่นัว ล่ม
เนี่ยนะ
ป้ ลูกข่อย
มันขึ้นขี่ไหมไปจักบ่
ดังเป๊ะโละ
ต้องเป๊ะได้มันขึ้นมันว่าไม่อันตักเครื่องแม่ป้าไปจัก ไปกินมาไก่ได้ตกกิน อุ้ยโดน
ดังเป๊ะแล้วเนาะ
ต้องเป๊ะโดน มาทีหลังพ่อแม่พี่น้องมันกิน
แซ่บคือเก่าบ่แม่น
มาเร็วมาเร็วหลานสาวมาเร็ว
ไว้ได้
น้ำทรายมาแล้ว
น้อยผสมน้อยคือเกือบใหญ่
มาลูกอ่ะ
โอ้ยบ่จักหน้าบ่จัก
ไอ้ชายมาได้ไอ้ชายมาได้ลูก
เดี๋ยว ให้ให้ให้ติ้ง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 
อ่ะ
มาแค่เกือบใหญ่นะบ่อ่ะ
มาดูกัน
จกยัง
เอาไว้ละบ่ได้ตกหยัง
ไม่จกยัง
ได้เกือบใหญ่อันนั้นได้ใช้เกือบใหญ่เดี๋ยวล้มลง
อ๋อของ ของเกิบบ่
อืมของเกิด
ใครอยู่ ยังยังดีน้อยนึง
อ่ะคุณคิดไหม
กี่บ่ลงน้ำมันจับได้กี่นี่
โอ้ยจัดแล้วแหละเนาะ
ตัวบ้านก็ไป
หน้าลูกสาวข่อย ก็สิเป็นแผลจน
ไอ้แพ้เออมาแม่น่ะมากินนี่ไป
เอิกแน่เอิกลงได้กี่นี่
อืม
ลงน้ำทรายกันมาแล้วผม
เจ็บใจเจ็บใจ
เจ็บใช่ลูก โอ้ย
เจ็บ
เจ็บเพิ่นว่ะ
บริหารก็ให้ว่าพดุงหนา
โอ้เป้าเป้าเป้าลูก
บ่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  นี่นี่นี่ไม่ไปบ่
นั่งนั่งใกล้ป้าใจไหม
เห็นไหมแหละมะ
มาลูกมา
อันนี้อ่ะเอาป้าไว้เห็นอ่ะ
สบายดีลูก
ไข่
อืม
บอทิศจะแจ้งไปใช้บอทิศหรือบ่
เอาที่อยู่เพื่อนกับ
เห็นเห็นเนาะในทิศในทาเด้อเนี่ย
นั่งนั่งขาป้าใจหัวบางกวนกล้องป้าเออ
อยู่อยู่กับมัน
เออ เริ่มละ
เพิ่นอยากไปแล้วเนาะ
โอ้ยนั่งกินไว้กว่านั่งกะ ใช้ลูกหลานใช้ใช้
มันหาไป
เอ้าอยากไปแล้วว่าสาเลยอ่ะ
บอกว่า บอกว่าเพิ่นอยากไปน้ำบอกว่าแม่บ่มีเงินบ่ให้ไป
เราอยากกินหมูกระทะ
อืม
เอ้า
เออมือไหนป้ามีเงินก่อนป้าอยู่พาไปดอกว่ะเนาะ
อยากกินหมูกระทะเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาแล้ว
อืม
ตอนตอนเป็นเปิด
ห้าสิบเก้า
หายเก่า
เปิดตะวิดหันสี่สิบเก้าวันนี้ห้าสิบเก้าชื่อมากินแบบนี้ดีกว่าสะทองอะไรชื่อแสนหนึ่งกะคุ้มค่าแล้วเขากินบัวลายเลย
อืม อืม เพิ่นว่า
แบบว่า
บอกว่า บอกให้เพิ่นกินเขา บ่อยากเพิ่นว่าเอ้าตัวอยากยังลูกว่ะอยากหมูกระทะเพิ่นว่า
<laughs> ใช่ไอเพเลย
หมูกระทะกับแม่บ่มีเงินว่ะ
ผลมาบ่ไอเพเมื่อไร
แล้วโอนลืมให้เลย
โอ้ยน้ำพิงอยากกินจุแล้วน้ำพิง
นี่เจ็บบ่หมู
ยังนมเพิ่นเบิดบ่
เจ็บบ่นี่
บ่
อ๋อนี่นะหน้าผากเป็นแดงขึ้นหน้าผากน้ำน่ะ
อยากอยากนอนอยากนอนโอ้ดูว่าดูว่า
ยังแม่ยังอะไรนะ
ไม่ต่อ ไม่ต่อ เอาดูล่ะ
อย่าแล้วอย่าแล้ว
ไปเถอะไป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 
เพิ่นนัดยาเพิ่นฮ้อน
ไปดูนะเพิ่นฮ้อนเลย
มือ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 
โดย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  โดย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 พูดแล้ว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 โดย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 
อันนี้คือเพิ่นฮ้อนได้เนี่ย
เพิ่นฮ้อนเพิ่นฮ้อน
เพิ่นนัดได้เนี่ยเพิ่นนัดแล้วเพิ่นสิหาทางไปแล้วบัดนี้
แน่ได้แต่ผักแดงหนึ่งบาท
อืมจงพอจงเจ็บนี่นี่เพิ่นว่านะ
เขาเลยยังท่าสีเนาะ
อาชีเก่งเก่งเหมือนลูกได้
ใช่ไอ้นะ ไอ้มาบอกไอ้แพ้
แพ ใช่ป่ะ
ไอ้แพ้มึงเพื่อนเลย
เนื้อดังๆเนื้อดังๆให้ตั้งลงไปที่
แมน มากได้นี่นะเพิ่นเพิ่นมักอยู่ไปสิเพิ่นบ่มักเพิ่นโอ้มันม่วน
เอาว่าใช่หัวใช่เอาว่า
ลูกหัวไม่ไหวน้องวิว
แก้วเป็นดิ
เอาตอนนุ่มบอกรถมันไป
เอามานั่งตักว้ายลูกละ
เออ นี่แหละชุมนุมแมงอ่อนพ่อแม่พี่น้องเลย ต่อกับพ่อต่อ
ตอดผู้ใหญ่ยังอันใครได้ติ
ต่อลูกข่อยเลย
ใช่ลูกล่ะป้าหลังตุ้มได้กินเนี่ยนะ
ได้แล้วค่ะ
ป้าป้าเขาเขาได้ไปให้ไอ้กินหมูทะป้า
ลวกอร่อย
มาไหม
เด้อมาเด้อ
ใช่ลูกล่ะ
จุ่มเด้อ
ใช่ลูกล่ะ
ผักแดง
เด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเลย
ตุ้มก็ขึ้นนะเด้นะ
โอ้บ่ได้เป็นหยังอ๋อมีตอขึ้นหลายแท้นี่ ไม่เจ้าซื้อห้างมาไว้ว่าสบุญ
พี่ห้างข่อยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้
เอาเอาเอาเข้าไปข้างในเลย
ไอ้
ไปไปบ้านเดิม
เอาเข้าไปแล้ว
โอ้ย เบรกแห้งแท้
เบรก
ไปรุ่นเลยเนาะ
เบรกขาดได้
มามามาเอาไปมาจ่าเอาไป
ขาด
โลกโลก นี่รถไฟมารถไฟมาน่ะ น่ะจับอ้ามา อ้าไอ้มาบ่น่ะ
มาเลยแม่แพ้
มาแม่
ไปกุ้งไป
เขตมาเขตจับ เอาไปใส่เลย เอาบอลจะไปเอาใหม่เอาได้ก็ได้น่ะ
นี่ก็
เอาแล้วนั่งได้อ่ะ ด้านของดิวอ่ะ
นุ่มอยู่นอกมือ
อืมอ้ามาเลยหาเว้ย มาบ่ทันเพื่อนมา เอาเลย โอ้ย มามาดิว มาจี้แขนจานจี้จี้จี้ดึงเบิด นี่ไอ้มาเลยนะ
ขาดเป็นยังไง
ไอ้ขาวเลยล่ม
ตั้งเอาลูกตั้งเอา
ต้นขี้ดื้อ มา ลอยลำลำเอง มานู่นจะค่ะ
เห็นคือเก่าแล้วไปว่าอีก ไม่ได้ไปนอนได้
เว้ยกับปานเลยนะแต่ปานง่ายบ้านใหม่ ปานที่บ้านนะวะ มีเงินแล้ว
แล้วเอาไปเมื่อไหร่แล้วเมาเมาเมาข้างก็นอนชื่อว่า
ไปเว้ย บอลหญ้าไปแพ้นุ่มมันแพ้น้องแน่เลย
ไปแบบไปใช่นะ
อะไร
จ้า
ป้าไปแล้ว
เดี๋ยวละบ่
ได้น่ะ
เดี๋ยวละก็ล่าไหม
เปิดเลยเว้ย
มันยงเอาหน่วยอ่ะ
ฮะ เปิดยัง เปิดดูใจ
บุญ
จะได้ว่าตอนนั้นหยุดใจจมอ่ะ ต้มจะได้กิน
ใช่เบิร์ดบ่
ใจรถอ่ะ
ให้มันให้มันนั่น
ทำให้เจ้ากินใจรถ
คอยลงคอยน้ำตามน้ำตามลงน้ำตาม
ตั้ม
ต้มใส่ตากันนะ
เออให้หน่อยใหญ่
เอง
กินหมูวัดหน่อย
เนี่ย ไป
มามานั่งอยู่ไว้
โอ้งานหัว
มา
งานหัวกุ้ง
ไม่อยากหัวกู
มา
โตก็จะให้มัน
ไปแช่ถุงใจจานไว้เลยแล้วจะมาถิ่มตรงเดียว
เจ๊ นี่ห้ามันจิ้มกันนี่แซ่บ ใจอิ่มอยู่บ่
ไปจะรอดิ ในมือก็มี ในปากก็มีแบบ
ก็เลยใส่ป้านะลูก บ่ปันยังไงได้บ่ อยากเลย
เยี่ยมันจะ
น่ะ เอาไว้มานั่งเบี้ย
ไปนั่งสาด
เอาอยู่ไว้ไม่ไม่
เพื่อน
แล้วแล้ว
พี่โอ้ยบ่าวหน้าขาวเอ้ย
ตัวใหญ่ชื่อแล้วญาติหมูแล้ว
เอ้าหิวอ่ะ เอาน้ำปลาไหมไปมาให้อ้ายไป
นอนบ่เนี่ย
ลงไปทาง
นอนเพิ่งตื่นบ่หรืออาบน้ำเนี่ย
มาเอง
หน้าขาวแท้อันนี้
ได้แบบลูกไม่น้องเลยนะเอาอันมีอันน้องมีอีกแม่นึงเด้อ ขึ้นมาค่ะ
เปรี้ยวอ่ะ มันอัน
ฮะ ไม่ว่าเจ็บบ่
แก่
มื้อนั้นโดดว่าสิเอาให้มื้อแม่เพิ่นตัดผมนะ
อันน้ำเย็นบอก บอก
อู้ จะเป็นอีหยังกินยาปัวแขวนะ
เป็นยังง่วงนอน
มันกำลังมึงการ์ตูนอยู่เด้
ง่วงนอน
ง่วงนอนได้ข่อยได้ว่าเอาจ่ามาปูแล้วสิเอาลานขึ้นมาดิ่นน้ำว่ะ จะมาง่วงได้ยินอยู่เสียงน้ำหนังง่วงได้กินยานั้นมื้อนี้บ่กินเหมือนมื้อคืนนี้ก็บ่กิน ง่วงเฮงนี่จักยายังยานอนนับบ่ข่อยว่า กินยามใดน่ะง่วง
ไปบ่ให้นอนแล้วจังบ่รู้สึกเจ็บดิ
ให้พักผ่อนนะ
จักเขาอันให้กินก่อนเด้แล้วเขาจังไปผ่าออกนะ
เด้อมันแดงอยู่
ตกแถวบ่
แดงบ่
อืมบ่สิข่อยว่าสิไปผ่าออกพันหนึ่งได้พันชุดนะ
เอาก็คือกันจะเป็นยังไงเจ็บเจ็บ
มันเรียบหนึ่งสองพันพุ่นแหละ
มามา
แบบว่ามันเป็นที่ค่ายคือมันปงไหม
เออเออแบบนั้นน่ะ
บ่เศร้าจะเถื่อบ่
ให้อ้ายลูกหลานให้อ้าย
บ่พาออก
บ่เศร้า เจ็บไปเจ็บมาอยู่หั่นน่ะ
ขอบใจถูกใจแล้วลูก จ้าเอาเลย
เอาล่ะ
เอ้ยอร่อย
ถ้าเริ่มเจ็บ
ปั่นหัวบ่
น้ำน้ำมันนึง
ปั่นหัวเอาบ่ปั่นน้อง
เริ่มเจ็บนะ คิดว่ามันสิเศร้าเองนะ
กินดีกว่าน้ำอันกินดีกว่านมนะลูก
แม่น่ะ มันจะขึ้นวิตูจ้ะ
มันแมง
บิว
ของข่อยนะทั้งแมงทั้งขึ้นไม้
บ่ได้แมงนะ
ให้ให้แม่กินแน่นมนะ
บ่ได้แมงมันเป็นสิ้นอันแดงๆ
ไปอุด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 เล็บหนึ่งไก่
เริ่มเจ็บนะ
แสน
ยังมันอยู่
สองแสนสมมุตินะ
พูดบ่
ไอกับบ่ยอมออก
แค่คนกินได้สิได้แล้วเก๊กแค่แค่กินได้สิได้แค่
ตอนนั้นถ้าไปพูดน่ะ ถ้าพูดพังกูดนั่นแสนหกสิบพัน
มีมุกเบ้าตลกอีก นั่นกีฬาออก
ถือแค่
แต่เฮิงเลยได้
มา
เดือนห้านี่นะเฉพาะนี่เดือนเดียวนี่
อ่า
ใกล้ๆกันกับตัวแม่
ตื่นเช้ามานี่อ้าปาก
บ่ใส่นมกับจำใส่นมแล้วนี่หวานอยู่เด้
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็กินอิ่มไปที่เรียบร้อยเนาะ
หวานอยู่เด้
มันต้องชิมเนี่ย
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องที่เก่าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เราก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน
อืม หวานเนาะ ตัวมันใส่ใบเตยแซ่บเลย
กราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุโขทุกคนเนาะ
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แล้วมันคอยอยู่พี่
ใส่ว่าสบุญนะ <laughs> หาสบุญบ่เห็น
ไปเอาน้ำพิงนอน